ครับ วันนี้เรามาอำเภอหนองวัวซอนะครับ จังหวัดอุดรธานีที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือตลาด ติดเส้น 210 นะครับ เรามาจากวันแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ เป็นตลาดอีกชุมชนหนึ่งนะครับ แต่ตัวอำเภออยู่ข้างในนะครับ อำเภอหนองวัวซอเนี่ย ที่มาของอำเภอก็คือสมัยก่อนนะครับ ที่นี่เป็นป่ารกทึบนะครับ มันจะมีวัวป่ามา อยู่แถวนี้นะครับ ก็จะ เดินทางอาศัย แล้วก็ หากินอยู่ถิ่นนี้ก็เป็นที่มาของอำเภอหนองวัวซอนะครับ อำเภอหนองวัวซอก็จะติดภูพานน้อยนะครับ นี่คือตลาด ข้างนอกนะครับ มันจะมีข้างในอีกนะครับ รถค่อนข้างหนาแน่นนะครับ อำเภอหนองวัวซอก็ทำการเกษตรเป็นหลักมีอ้อยมี ข้าว มันแล้วก็ พืชผักอื่นๆมีเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับอำเภอหนองวัวซอก็มีเลี้ยงวัวนมครับ อันนี้เราก็ หลุดมาจากตลาดที่อยู่ติดถนนเส้น210นะครับ เรายังไม่ถึงตัวอำเภอเราจะเข้าไปตัวอำเภออีกที นี่ครับถนนก็ เรียบสบายครับสบายนะครับ เราจะเข้าไปอีก12กิโลจะถึงตัวอำเภอนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นมันสำปะหลังนะครับ เทศบาลตำบลหมากย่านะครับ คำขวัญ ของ อำเภอ หนองวัวซอคือเทือกเขาภูพานงาม ต้นน้ำ ลำห้วยหลวง ถิ่นมะม่วงนอกฤดู แหล่งธรรมคู่ พ่อพระใหญ่ เลื่องลือไหมมีขิดนะครับ พลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ นี่ครับก็เป็นอำเภอ ตั้งเมื่อ 20 พฤศจิกายน 2539 ตอนนี้อำเภอก็มา 25 ปี นะครับ 25 ปีสำหรับอำเภอหนองวัวซอ ที่เราตามไปนี่คือรถ ขนควายไปตลาดนัด ชุมชนก็อยู่ ติดถนน2315นะครับ ก็มีบ้านตลอดนะครับ ผมดูแล้วอำเภอนี้มีความ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านหนองอ้อนะครับ ก่อนจะเข้าตัวอำเภอ หนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เป็นอำเภอขนาดกลางนะครับ นี่เข้าตัวอำเภอแล้วนะครับอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี ก็ตั้งมาแล้ว25 ปีแต่จริงๆแล้วตัวอำเภอน่าจะมีอายุเยอะกว่านั้นแต่ตั้งเป็นตัวอำเภอ เมื่อปี 2539นี่ครับตัวอำเภอนะครับ ก็จะมีบ้าน อยู่หนาแน่น ก็เริ่มเป็น4เลนเมื่อเข้าตัวอำเภอจริงๆบ้านโนนหวายนะครับ อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี ผ่านไปรษณีย์นะครับ ด้านขวานี่คือตัวอำเภอ นะครับมีสำนักงาน ตำรวจ อำเภอหนองวัวซอ ตัวนี้คือ ที่ว่าการอำเภอนะครับ นี่ก็เป็นหน่วยราชการสำนักงานสาธารณสุขนะครับ มีโรงเรียนหนองวัวซอวิทยาคมนะครับ ก็ สิ้นสุดแล้วนะครับ ของชุมชน โอเคนะครับหนองวัวซอก็มีแค่นี้ครับ